ดึงไปใส่บ้างขวาบ้าง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่า บ้าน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 ได้หมดทุกสายพันธุ์แต่ถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์แล้วมันจะไวครับมันจะไว อ่าพี่น้องครับไปดูรุ่นอ่าไปดูมันริมครับมันริมมันริมมันก็ได้วันนั้น
อันนี้คือที่ผู้การมาถ่ายคลิปไว้นะคะ อันนี้คือช่วงกลางๆไร่นะคะ
อ่า
อันนี้คือเราพามาดูเนาะ อันนี้ขุดแล้วค่ะ
นักศึกษาคะเวลานั่งเก้าอี้อย่าโยกค่ะ ทำให้เก้าอี้สำรุด แต่ให้พี่น้องเวลาเราเรียนเรียนเรียนในห้องเรียนนะครับเราเรียนจนเมื่อยเลยใช่ไหมวันนี้ อืมเรียนจนเมื่อยเลย อ่า อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้งั้นลองเปิดนี่เลยเอาช่วยกันหน่อยเลยไหนๆก็มาละช่วยกันเปิดหน่อย ทั้งสองแถวเลยช่วยกันหน่อยนะอ่ะ อ่ะใครมาถึงแล้ว
พกมือคุยมาด้วย
สาธุสาธุถ้าใครคุยก็ขอให้ในไร่อย่างนั้นเด้อถ้าใครยืนดูก็ขอให้ได้ให้ดูของเขาเด้อสาธุสาธุสาธุ เออ
มือคุย
อวยพรให้แล้วขอให้เป็นจริงตามนั้นคนได้คนที่ดูยืนดูก็ขอให้ได้ดู
พอรอบที่แล้วเนี่ยเห็น
คนที่ได้คุยก็ขอให้ได้ผล
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย อ่าโอ้โหเห็นตรงไหนคุยตรงนั้นน่ะนั่ง
นะเดี๋ยวเราจะแจกน้ำครับเดี๋ยวเราพูดครับเรามีน้ำประปาล้างมือนะฮะถ้าใครยังไม่เจอที่คุยขอให้ในไร่ของท่านมีที่ยังไม่ได้คุยผลผลิตเพิ่มขึ้นสองเท่า ใครที่ไปเอาที่คุยแล้วขอให้ได้แค่นั้น <laughs> เข้าใจเล่นนะ ลองคิดดูไม่คุยนะไม่คุยนะ ผมอวยพรให้ใครแล้วไม่ค่อยพลาดนะครับพี่น้องอืม นะ
ขึ้นแล้วค่ะ ถ้ามีแข่งคุยมันนะคะ
เอาพ้นไปไหมเลยเออนั่นน่ะ
ไอ้คุยแล้วเอาขึ้นด้วยนะ
เออนะ ขยอขยอหน่อยขยอขยอแล้วก็ดึงหลงหลงไปดึงไปใส่บ้างขวาบ้าง
โอ้โห อยู่ตรงนี้นะคะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเค อันนี้นะครับปีหน้านะครับเราจะรับเอ่อเราจะรับนักกีฬานะครับเป็นชุดๆนะครับ อ่าแข่งกันขุดมันนะครับพี่น้อง ไม่ต้องใช้รองเท้าไม่ต้องใช้อะไรครับแข่งกันขุดมัน
หนูยอมค่ะแปลงเนี้ย
อือ ยอมกันง่ายจังแล้วเราก็คนไม่ใช่หรือ
พี่หัวมันมา
เออโอเคเราต้องอย่างพี่รัก เขาทำได้เราก็ทำได้นะ อาจารย์คนเดียวกัน อืม จะไปยอมทำไม พี่พยอมยังไม่ยอมเลยชื่อยอมยังไม่ยอมเลยลองคิดดูนะถามนี่แกยอมไหมไหนไม่ยอม อ่าคนเรา สิทธิ์มีครู
แต่หนูยอมตรงเนี้ยยอมดิน ยอมดินค่ะยอมแพ้เรื่องดิน
หัวในดิน
ไม่เป็นไรดินใช้เวลาสักสามปีมันก็จะดีแล้ว
โอ้อาจารย์สามปีไม่ไหวแล้วค่ะรอไม่ไหวแล้วสามปีเนี่ย
นะฮะทำไปเดี๋ยวก็ได้เองไม่ต้องกลัว อืม เอาเรียกพี่เบิ้มมีไหนอ่ะ เอาเข้าห้องน้ำโอ้โหเข้านานแท้จะให้พี่เบิ้มมาคุยสักหน่อย อ่า ฮะ ปลาหมึก
หนูอยากได้ไปคุยบ้านหนูบ้างจังเลยเนี่ยแต่ใครคุย
โอ้ห้าโลได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่โดดทำมาคุย
แต่หัวเดียวก็เนี่ยห้าโลแล้วมั้ง
นะพี่สมนะเขาแบบไม่โดดทำมาคุยมั้ง
อ้าวไม่อ้าวหัวเดียวก็ห้าโลแล้วเนี่ยเกือบห้าโลแล้วมั้ง
ไม่ถึงสักห้าโลไปนะเอา
อ่าอ่าเกษตรอ้นมาแล้วค่ะ
เอาให้หกโล
คว้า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 
เดี๋ยว เกษตรอ้นค่ะเอามากลางๆเกษตรอ้นเอาไว้กลางกลางเลย
หกโลครับพี่น้อง พี่กับ ยก
หันหน้ามานี่จ้ะหันหน้า
หัวเท่ากกขาเนี่ย
มันช่างไม่ได้ก็หักเลยโอนหักเลยหักช่างเลย
ไอ้นู้นมันทำดิน
หักช่างเลย
ทำดิน
ได้สักหกโลไหม
โอ้สิบกว่าค่ะอาจารย์ กว่า
เท่าไหร่
สาม
โอ้โหสิบสามขึ้นเฮ้ยมันโครงการใหม่แล้วนะป่ะ
ขนาดนี้แทรกสี่หัวนะได้ใหญ่ยาว
เกือบสิบสี่
อืม
สาคุยเนี่ยขอช่าง
โอ้ยโทษ
ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวมีดเอาลูกตัดเลยลูก อ่ามีดมีดตัดอ่าระวังหน่อยนะระวังอย่าใครอยู่ใกล้นะใครไม่เหนียวอยู่ข้างไป คนชัวร์อยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้อันตราย
ตัดช่างเลยค่ะ
อ่ะ
หกหัวนะคะ
โอเค อ่าตัดเลยครับพี่น้องตัดเลยครับ
ทำไมฉันมันถึงไม่มีดูอย่างนี้วะเนี่ย
เออเนี่ยบางครั้งเราก็ไปอบรมที่โรงแรมอันนี้คือนี่คือโรงแรมเหมือนกันนะพี่น้องนะ โรงแรมไม่มีม่าน
อ่าหงายก่อนค่ะหงายเลยพี่เกษตรใจ
อ่าไงให้มันกินไก่สักหน่อยนึงอ่ะ เออให้มันหงายมันโอ้
หงายให้พี่น้องดูหน่อย
กิโลกิโล
อ้าวโห
อันนี้สิบสองโลครับพี่น้องเอาสิบสามโลเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบ หนูเล่นสี่สิบ
สิบสามโลสิบสามโลพอ
สี่สิบ
เป้าหมายเราแค่สิบสามโลพอ
สามสิบ
โหสามสิบสี่ค่ะ
โอ้โหอย่าไปคูณพันสองเด้อ นอนไม่หลับนะ
เดี๋ยวสามสิบสี่ ยังไม่สิบสิบโลปะเตา
อาจารย์บอกคุยคุยคุยกกไหนให้ได้อย่างนั้นนะครับแต่ที่ผมคุยกกเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าใครคุยก็ขอให้มันไปอยู่ในไร่ของคนนั้น
สาธุเราเนี่ย
ครับผม
สาธุสาธุ
โอ้โหสองคนผิดเหมือนสามเมื่อกี้สามเบาอ่ะ
อ่ามาเราช่างตัดแล้วเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าใครต่อเลยอ่ะนี่อ่ะมา
ไม่แอบหยอดปุ๋ยไว้เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวหงายหน่อยหงายหน่อยโอเคหงายก่อนช่างนะคะสิบห้า
มันนอนอยู่กับปุ๋ยเลย ถ้า เง่าไหนเลยหกโลก็ถือว่าผ่านแล้ว
โอ้โห นี่สายเกษตรหญิงเราไงด้วยค่ะหลายด้วยนะคะ
ให้มาให้มันกินไก่สักหน่อย
เออ พี่พยอมกับพี่
สงสัยกินไก่เยอะนอนแข็ง
ปทุมนะคะ พี่ทุม
ห้าโล
อ่ามามา
เท่าไหร่อ้น
สิบสิบโล
อันนี้สิบเกือบสิบเอ็ด
เกือบสิบเอ็ดครับ
โอ้โหตายแล้ว
หัวใจจะวายตายหมดแล้ว
มันผ่านเกิน
<laughs> หัวใจจะวาย
เออ
อย่างนี้คำว่าหนี้สินเราไม่ต้องคุยกันเลย
ขนาดคนยังไม่ทำนะหัวใจจะวายแล้วคนทำจะขนาดไหนนะ
นัดเจ้าหนี้มาเลย
โอ
ต้องทำใจ
้
มาเลยมาเลย
ไว้เนี่ยนะ
สิบห้า
คนทำต้องทำใจเลยเนี่ย
ค่ะ
นี่พี่น้อง ผมถามว่าพี่น้องทำผมผลิตต่อไร่ขนาดเนี้ย ไอ้เรื่องคำว่าหนี้สินนะคำว่าอยู่ดีกินดีอ่ะมันมีแน่นอนพี่น้องนะ
ครับครับ
เป้าหมายผมไม่ใช่ให้พี่น้องได้แค่อยู่ดีกินดีผมเป้าหมายของผมสูงสุดคือให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข นะแต่บางคนว่าขอให้ลืมตาอ้าปากพี่น้อง
ครับ
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้าพี่น้องดูนะลืมตาอ้าปากนี่เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนี้นะอันนี้ลืมตาน้อยอ้าปาก นี่เขาเรียกลืมตาอ้าปาก
ยิ่งหัวห้อยยิ่งโอ้โห
มันไม่ได้มันไม่ได้สบายนะพี่น้องนะมันลำบากนะลืมตาอ้าปากนะ
เนี่ยจะพาให้
แมลงวงระแบงบันเข้าปากหมด
นี่ทำให้พา เหนื่อยมากหนักขึ้นหนักเข้าไปอีกเนี่ยมากมากอีกเนี่ย
เนี่ย นี่คือเป้าหมายของผมคือได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่แค่อยู่ดีกินดี
อ๋ออ๋อ มามามาหัวที่เรา
เพราะว่าถ้าอยู่ดีกินดีนอนไม่หลับก็มี
คุยไว้ อ่าอ่าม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 า
อยู่ดีกินดีนอนไม่กินข้าวไม่อร่อย
ผมนอนไม่หลับอยู่แล้วล่ะคืนนี้ยังไงผมก็นอนไม่หลับ
หันหันหันกัน เกษตรเอก
อ่ามันต้อง
ไง
ไงให้มันกินไก่หน่อยนึง
อุ้ยอุ้ยโทษอีกค่ะเหยียบ
เออ ถ้ามันหงายมันจะกินไก่ เอาวางวางวาง
เอ้ย
สามสิบ
สิบโล
สามยี่สิบเก้าหน่อยหน่อย
สิบโลก็สิบสองตันแล้วพี่น้อง
สามสิบ
ถ้าสิบโลเท่าไหร่ครับ
หาย
สิบสองตัน
หายหาย
ถ้าสามสิบโล ไปคิดเอา